สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ โซเชียลจับพิรุธกระติกไม่ได้คืนกระเป๋าแตงโมนิดา แถมมองกล้องวงจรปิดทุกจุด 1 เดือนแล้วสำหรับการจากไปของแตงโมนิดา แต่ในโลกโซเชียลก็ยังผุดหลักฐานใหม่ตลอด ล่าสุดมีชาวเน็ตจับพิรุธกระติกไม่ได้คืนกระเป๋าแตงโม แถมมองกล้องวงจรปิดทุกจุด เป็นเวลากว่า 1 เดือนแล้วที่เกิดเหตุการณ์นักแสดงสาวแตงโมนิดาพลัดตกเรือสปีดโบ๊ทเสียชีวิตอย่างปริศนา หลายคนยังสงสัยความไม่ชอบมาพากลของบุคคลทั้ง 5 ที่อยู่บนเรือ นอกจากนี้ยังมีการผุดประเด็นร้อนหลักฐานใหม่ๆขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง แม้ล่าสุดจะมีการชันสูตรศพแตงโมนิดาถึง 2 ครั้งแล้วก็ตาม แต่ทางตำรวจก็ยังไม่สามารถสรุปคดีได้ ล่าสุดได้มี account ทวิตเตอร์หนึ่งซึ่งคาดว่าเป็นชาวต่างชาติ เขียนตั้งข้อสังเกตประเด็นที่น่าสงสัยเกี่ยวกับกระติกอิสริน ผู้จัดการส่วนตัวและเพื่อนสนิทของแตงโมนิดา ทั้งเรื่องกระเป๋าของแตงโมที่อาจไม่ได้มีการส่งคืนให้กับครอบครัว และเรื่องที่กระติกมักจะมองกล้องวงจรปิดทุกตัวที่เดินผ่าน ซึ่งไม่น่าจะใช่เรื่องปกติของคนทั่วไปหรือไม่ สำหรับโพสต์ดังกล่าวได้รับความสนใจจากบรรดาชาวเน็ต ต่างแห่รีทวีตและแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก บางคนสงสัยเหมือนกับเจ้าของโพสต์อาทิเช่น เออจริง กระเป๋าหายไปไหน บอกเอาของโมกลับไปให้แม่บ้านทั้งๆที่ไม่ได้ถืออะไร ตอนเข้าห้องน้ำก็ตัวเปล่าพิรุธไปหมด ซึ่งหากย้อนกลับไปในช่วงที่เกิดเหตุกระติกได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่า ของทุกอย่างทั้งกระเป๋าและโทรศัพท์มือถือได้นำไปฝากไว้กับแม่บ้านที่บ้านของแตงโมแล้วหลังเกิดเหตุ อย่างไรก็ตามอาจจะรอเจ้าตัวออกมาชี้แจงอีกครั้งหนึ่ง ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก tnews.co.th ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ